สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ ผมมาอยู่ที่ พระราม 5 นะฮะ แล้วเราก็จะมารีวิวรถคันหนึ่ง เป็นตัว WR เหมือนกันเนาะ WR แต่ไม่ใช่คาวาเอามาจากไหนเนี่ย
ใครอ่ะ
ใครนี่
เอามาจากไหนนะ
ไปเพื่อไม่ให้การเสียเวลาตามมานี่เลยดีกว่ามา นะครับเข้ามา นะครับโอ้ยชนประตูอีกแล้ว วันนี้เรามาอยู่กับรถ ในฝันของใครหลายๆคนเอาไอ้สินบังทำไม อยู่ในรถไม่ใช่อยู่ในรถอยู่กับรถในฝันของใครหลายๆคนนะครับ กับเจ้าของชื่อพี่อ้ำนะครับ อ้ำอภิชาติ แหม นะครับก็ โผล่มาจากไหนอ้าว จัดเลยพี่เติ้ลวันนี้จัดเต็มกับคันนี้สักหน่อยนะครับพี่เติ้ลเพิ่งมาอู้งาน
หมายเหี้ย
นะครับเรามาเริ่มจากด้านบนกันดีกว่าว่าพี่อ้ำทำอะไรไปบ้างกับคันนี้นะฮะ
ก็จะมีชิวแต่ง ครับ
ถ้าชิลมากก็จะสบายสบายนิดนึง
แล้วก็ ใช่อันนั้นชิว
อันนั้นชิวๆอันนี้ของ ตัว M แน่เลย
ทอง ใช่ครับ
Magical Racing
ใช่ไหมตัวประหลอด
ใช่ครับ
เป็นชิลที่คนยอดนิยมเลยตัวนี้
ใช่
และโคตรแพงด้วย
ต้องมีต้องบอกว่าต้องมี
ของมันต้องมีนะ
โคตรแพง
ต้องมี
ครับ
เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ที่มีราคาตั้งแต่15,000ขึ้นไปยันเกือบสอง
เกือบสอง
มีแล้วแต่เจ้าแล้วแต่นี่ ครับแล้วก็จะมีชุดบนจะมีปั๊มบนเป็นเกลมือคลัตช์เกล
เกลสปีด
ใช่ครับเป็นเกล
ตัวนี้
speed
ครับผม มือเบรกปั๊มบน
ใช่
เป็นเกลใช่ไหมครับ
ครับผม ล่าสุดก็เพิ่งสายคลัตช์ขาดไป
เดี๋ยว
จบเลย
กระปุกน้ำมันก็เดิม
เดิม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 ใหญ่ดี
ใหญ่โตมโหรี
ใช่
ครับผมตอนนี้หัวโช้คเดิมๆอ่าฮะ
เดิมเดิม บอกแล้วรถไม่ค่อยมีอะไรเด่นมีแต่เจ้าของมันมีแต่ค่าเด่น
เจ้าของท่าเด่นมาก
ผ่าน
สับมันรู้กัน
ก็ มี
ฝั่งนี้
เปแคปล่า
เป็น Kevlar เป็นข้อเฟรม Kevlar
ใช่ครับเป็นของลิม
ของลิ้ม
ริมเบเกอร์แล้วก็ อกล่างไปเลยดีกว่า
อกล่างมีกันแข้งด้วย
ใช่
นี่อกล่างครับ
ใช่อกล่างลิ้ม
อกล่างลิ้ม
มีการแข้ง GB
กันแข้ง
ครับ
นี่สติกเกอร์ตัวนี้ชอบมากเลยนะของ
GB
ใช
S1000
่
จะติดกันซะส่วนใหญ่
แล้วก็มีเกียร์โยง
มีเกียร์โยงเอ๊ะเกียร์โยงของพี่นี่
แต่
shift up down ได้ไหมครับ
เดี๋ยวเกียร์โยง <laughs> quickshift
พูดผิด quick shift quick shift ไอ้นี่มันเรามาดูฝั่งเบรกนี่วะ
ได้เดิมๆมันก็เป็น quickshift อยู่แล้วนะแล้วยิ่งตัวเก่าเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของมันเลย เวลาสับเกียร์แล้วมันปุ้มปุ้มปุ้ม
มันดีดมันยิง
S1000 เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เรียกได้ว่าเป็นรถที่ขยันยิง
ใช่ขยันยิงยิงแม่งจนวาล์วจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย
สังเกตถ้า S1000 ขับผ่านแล้วแม่งใช้ quickshift นะ
ใช่ แต่ตัวใหม่จะไม่มีเสียงอย่างนี้ละมันก็จะ smooth ขึ้นครับ
แล้วเรื่องการใช้ Quick Shift เนี่ยสมมติว่าบางคนอยากใช้ในรอบต่ำๆมันสามารถไหม
ถามว่าได้ไหมได้นะแต่ว่าโอกาสที่เกียร์มันจะมีปัญหาค่อนข้างจะสูงกว่าผมยังตัดกันทีก็ให้เกิน
สูงกว่า ก็
6,000 7,000 รอบไปแล้วถึงจะ
ควรจะเป็นรอบที่สูงๆดีกว่า
ใช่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 ครับ
ก็
คือ ยอมเมื่อยเมื่อยเมื่อยมือหน่อยแต่ว่าถนอมเครื่องเราถนอมเกียร์เราก็
ถนอมเนาะ ถนอมเครื่อง
อย่าง
ใช้ได้ยาวๆ
ได้นาน
ตัวนี้จะเป็นงานบ้านเราครับ
อ๋อ โอเคก็
แล้วก็เป็น
งานในประเทศ
สวยนะ เพียว
จริงๆแล้วงานไทยมันก็โอเคนะแต่ว่าต้องเลือกเจ้านิดนึงบางเจ้าเขาก็ทำแทบจะดีกว่าของนอกด้วยซ้ำไป
ใช่ นี่ลายก็สวยนะไม่เบี้ยวไม่อะไรนะ
ไม่เบี้ยวไม่อะไร
นี่งานไทยก็ดีนะฮะ
อืม
ใช้ได้ โอเค
มันก็จะมี บางคนของลิม
บางคนเอ้ยตัวนี้สวย
ใช่ครับ
นี่
burn ได้หมดสดได้ด้วย
หมายถึงไอ้นี่เว้ยคือกินพวกซาชิมิแซลมอน
ใช่ใช่
มันจะมีแบบ burn หน้ากับกินสด
ใช่ใช่ใช่
อันนี้หมายถึงพวกซูชินะฮะ
อีก
กูแม่งไอ้เหี้ยสีข้างถลอก
ก็จะมีล้อเกล10 ก้าน
มีล้อเกล10ก้านนี่
ใช่เกล10ก้านตัวนี้
ครับผม
มันจะไม่เป็นสี มันจะไม่เป็นสีได
สีจะเป็นสีทอง
ใช่
ใช่
ฟอสไหมฮะ
อะไรนะครับ
รอฟอสปะ
ฟอสครับเป็นฟอสครับเป็นฟอสอยู่แล้วครับแต่ว่าสีก็เป็นสีมันไม่ใช่สีไดอะฮะ
ฟอสก็คือหนัง หลอมขึ้นมา ครับ
มันเลยไม่ฟุ้งฟิงเท่าไหร่
แล้วมาที่ท่อพี่ของ
เป็นของอาคาครับ Akrapovic Shorty
อาคาโปวิกช็อตตี้
ครับผมเป็น full ทั้งเส้นครับ
เป็น full ไทเทเนียมทั้งเส้น
ตั้งแต่หัวจรด ปลาย
เสียงก็หล่อเหลา
ก็หล่อกันล้ม
จะล้ม
จริงๆแล้วผมว่ามันน่าเป็นเปลี่ยนชื่อเป็นกัน
การเป็นรอยเพราะมันไม่ได้การเราล้มเลย
ยิ่งทำให้ บางคนก็ว่าดีบางคนก็ว่าไม่ดีนะบางคนก็ว่า
มันเหมือนดาบสองคม
ผมว่าดาบสองคมถ้าจะกันจริงๆต้องแบบ
ใช่ใช่
stun อะ crash bar
อันนั้นได้ประโยชน์จริงใช่
ใช่อย่างนั้นนะ ใช่ใช่อย่างนั้นนะช่วยได้เลย ใช่
โอเค
แล้วก็
ก็ ยางสายฟ้า
ยางสายฟ้า
ยางสายฟ้านะฮะ
สิ่งนี้ต้องมีอยู่แล้ว
ของมันต้องมีแล้วเนาะสินเนาะ
สาย burn เห็นไหม
มีตลอดแหละทุกคันเลย
ก็
อุดมการณ์แม่งชัดเจนเลย
นี่คืออะไร
นี่เพิ่ง burn มาเลย
เพิ่ง burn มา
โอเค
นอกนั้นก็เดิมๆครับไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากเน้นของที่ต้องใช้บวกกับไม่ค่อยมีตังค์ด้วย
แล้วก็เห็นว่ามีเติมตรงนี้มาในปกติ S1000 จะไม่มีตัวนี้
ใช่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 แล้วเมื่อกี้ลืมผ่านไปจานเป็นจานแบมโบ้
ใช่ไหมฮะ
อ๋อจานโบนะฮะไม่ใช่จานเดิมนะ
ใช่ ใช่ใช่
เป็น float
ครับ
โรถ
แล้วก็มีกาดหม้อน้ำ ING
ใช่
สีฟ้า
ฟ้าเลย
ส่วนใหญ่เขาจะใส่กันสีดำนะนี่สีฟ้าเลย
และที่เปลี่ยนพี่ก็มีเปลี่ยนไฟเลี้ยวด้วย
ใช่
เป็นเลี้ยวหน้า
นะไฟเลี้ยวน่ารักน่ารัก
เนาะเอสส่วนใหญ่ตัวพันจะเป็นแบบทำไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกอะ
อ่า
พอถอดออกก็ไฟเลี้ยวก็จะไม่มีเลยไฟเลี้ยวหน้าก็ไม่มีอันนี้ S พันมันจะทำแยกมันจะเป็นก้านเล็ก
บางคนเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มเอามาใส่ตรงนี้แล้วนะ
ดูชัดสว่าง
ไฟเลี้ยวแต่ผมมองว่ามัน
ไฟเลี้ยวใช่
ไอ้นี่ไปหน่อย
เป็นทั้งไฟเลี้ยวทั้งอุดกระจก
อยากถามว่าที่ขี่มาเรื่องการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ส่วนตัวผม
character รถอะไรพวกเนี้ยพี่
ผมไม่เคยขี่รถรุ่นอื่นเคยขี่แต่ CBR CB 1300ตอนนั้น Super 4 นานแล้วเมื่อ
อ่า
7-8 ปีก่อนแล้วก็โดดมาเล่นตัวนี้เลย มีแต่ลองขับก็ ZX10 ก็รู้สึกมิติมันก็พอๆกันนะแต่ตัวนี้มันจะยาวๆกว่า
อ๋อ
ครับ
คมคมใช่ไหม
มันคมๆแล้วก็มีที่ลองคอมก็มี K ไอ้นั่นจะดื้อๆหน่อย
เคจะดิบมากเลย
จะดิบๆจะดื้อๆหน่อยอันนี้ยัง มีแบบ ระบบ
ช่วย
ไฟฟ้าเข้ามาช่วยเยอะ
แต่เคนี่ขึ้นชื่อได้ว่าแบบโหมดยังไม่มีเลยอะ
ใช่
เคไหนพี่
K ที่ผมขี่น้องสุ่มมันจะเป็น
เคด้วย
K9 นะ
<laughs> อะไรนะ
จะเป็น K9 นะ
อ๋อ K9 K9 มี ABC ป่ะฮะ
ไม่มี
โหมดยังไม่มีใช่ไหม
ไม่ตอนนั้นที่ลองคล่อมของเพื่อนนะลองขับดูก็ไม่ยังไม่ได้เล่นอะไรมากมายแต่ก็ลองดูมันดิบมากเราอยากรู้ว่ามันดิบยังไงก็ลองดูมันดิบจริงกระแทกมันจะลอยเลย
อ่า ดิบจริง พูดถึงซูแม่งยิ้ม พูดถึงซูแม่งยิ้มแฉ่งชอบชอบไอ้เหี้ย
อันคันนี้มีโหมดป่ะพี่
มี
เรามาดูโหมดกันนะเรามาดูโหมดกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง
เอาเลยครับ บิดกุญแจ
ปิดไฟหน่อยลูก
พี่อ้ำว่ามา
ผมเล่นเป็นสปอร์ตไปแล้ว
อ๋อ มันเนี่ยมันจะมี
ครั้งที่แล้วเห็นพี่ยังเล่นเลนอยู่ เลย
ใช่
rain sport race slick
ใช่ก็ลองดูอ่ะมันสี่ตัวเราซื้อรถมาตั้งแพงไม่ได้ลองมันก็ยังไงอยู่ครับก็เลยลองเล่นดู
slick อืม
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนหัดขี่อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็สปอร์ตก็คือมีเท่าไหร่ก็หมดปล่อยหมด อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็มีล็อกรอบออกตัวด้วยมี cruise control มีอุ่นมือ
มีใช่ใช่แต่ผมยังเล่นไม่ถึงเลยนะ ก็
อุ่นมือก็มี
มีหมดอุ่นมือมีหมด
โอเคเลย
ไม่ได้ใช้เนาะ
ครับผม
ก็ ลองอันนี้ไปก่อนแล้วกัน
ได้งั้นเดี๋ยวขออนุญาตฟังเสียงข้างนอกเห็นไปฟังเสียงข้างนอกได้ใช่ไหม
อ่า ได้ได้ได้
โอเค
อ้าวสินวาร์ปดิ
ปั๊บ
อ่ะครับ ก็มาฟังเสียงกัน
ฟังเสียง
เออเอพันอ่ะเออ
นักเรียนยังวะ
นักเลงมากเลยอ่ะ
นักเลงยังวะ
<laughs> สายนักเลงเออ
เอามา
มาครับมาดูนี่มาดูนี่มาดูหน้าปัดก่อนมาดูหน้าปัดตอนสตาร์ทอัพ
มา
เข็มมันจะวิ่งวิ่ง วุบ ขอบคุณมือ stand-in จากพี่อ้นนะครับ
ถอยออกไปเลย
โอเคมา มันก็จะ ไม่ได้แผดมาก ประมาณนี้เกรงใจลูกค้า ไม่ได้แผดมากเป็นฟู
เสียงเดิมๆจะประมาณนี้ ไม่ได้ดังไม่ได้แผดไม่ได้อะไรมากนะ แต่มันไม่แผดเหมือนพวก ZX10 เหมือนพวกอะไรอย่างงี้เนาะ ก็เอาเจ้าของรถมาอยู่นี่ซะแล้ว ใช่
สลับกัน
สลับกันแล้ว
โอเคฮะ
ครับ
คือด้วยความที่ว่า ฝนใกล้ตกแล้วแล้วเดี๋ยวลูกค้าร้านเขาเยอะเราเกรงใจ นะ เดี๋ยวมีขับขี่ไหมเนี่ย
ก็จัดสคริปต์
นิดหน่อยนะ
แล้วใครจะขับอ่ะ เพราะพี่อ้ำต้องทำสีนี่
เหรอ เย็ดเป็ด
เดี๋ยว พี่รู้ว่าเราอยาก
ไม่
จะรออะไรเหรอ
แป๊บนึงเดี๋ยวถามให้แป๊บนึงนะเดี๋ยววิ่งไปถามก่อนไอ้โคตรเร็วเลย
Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized.
เฮ้ยหาใครเขาอยู่ในรถ
อยู่นี่ อยู่นี่
Light, hold tight, hold tight, hold tight.
เขาอยู่ในรถ
เดี๋ยว อ๋อเหรอเดี๋ยวพี่อาร์มาขี่ให้นะครับผมก็แป๊บนึงเราว้าวกันอีกรอบไหม
1 2 3
1 2 3
มาแล้วครับพี่อ้ำกลับมาเรียบร้อยนะฮะหลังจากไปทำคลิปทดลองขับให้เรานะครับ โอเคก็ ต้องขอบคุณพี่อ้ำมากๆนะครับที่ อนุญาตให้เรามายืมสถานที่ ที่ไหนนะที่ไหน
Color Dip ครับผม
Color Dip นะครับอยู่ตรงพระราม 5
ใกล้ๆวงเวียนพระราม 5เลยอ่ะ
ครับ
เส้นนครอินทร์เส้นนครอินทร์สมมุติมาจากแครายก็ตรงมาถึงวงเวียนก็กลับรถเสร็จชิดซ้ายรอเลยทางเข้า
กับรถ
Color Dip เห็นชัดเจนมากเลย
เราจะ
ก็
ก็ทำอะไรบ้างพี่
มี พ่นสีหลักๆมีพ่นสีของ Color Dip ครับเป็นสีลอกได้
ล็อกได้
ครับผมเป็นสีนำเข้าจากอเมริกาแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็น car care รับเคลือบแก้วเคลือบหมวก
เลือก
ล้างรถล้างรถก็ได้ทุกอย่าง
อะไรได้หมดล้างบิ๊กไบค์ ใช่ครับใช่ครับผม
ก็ยังไงขอบคุณพี่อ้ำมากๆนะครับที่อนุญาตให้เรามารีวิว
ได้ครับผม ได้
S1000rr ของพี่อ้ำนะครับ
ยินดีครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ดูรถ อย่าลืมนะฮะรายการ Biker Buffet ไม่ใช่ Biker Buffet นะเว้ย <laughs> Biker Buffet นะฮะผมอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ ใครที่ dislike ก็บอกเหตุผลกันด้วยว่า dislike เพราะอะไร จะได้ปรับปรุงนะฮะ
ติได้แต่อย่าด่า
แล้วก็มีเพจด้วยเพจเขียนว่า Biker เว้นวรรค Buffet เลยเป็นภาษาอังกฤษ นะครับผม
ขอเข้ากล้องด้วยสิ
นะ เข้ากล้องไม่ได้ต้องเข้าสวย
โอ้ยหิวแล้วนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวเจอกันว่า EP หน้า
คลิปหน้ามีอะไรเนาะ
มีอะไรเนาะ
อะไรล่ะ
น่าจะเห็นกันอยู่ต้นคลิปเนาะต้นคลิปเนาะ
เปลี่ยนทักมาแล้ว
โอเคครับเจอกันสวัสดีครับ
ครับผม
So as we come to the end
The road, another chapter. And as we tear out the pages we wrote, focusing on the future, because the past is rewrite.